กลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับช่วงท้ายแล้ว นี่เป็นคู่ 4 ของวันนี้นะครับ แดงนั้นพนมรุ้งเล็กไก่ย่าง5ดาวนะครับแชมป์ PABA รุ่นแบนตัมเวท ก็คือ118 ปอนด์เจอกับนักชกจากอินโดนีเซียชื่อน่ากลัวครับชื่ออีโต้อังโกโร เอาเลยครับ อีโต้กับพนมรุ้งเล็กอีโต้จะเจอปังตอหรือเปล่าครับวันนี้ เริ่มแล้วนะครับ เป็นมวยสองแบบนะครับพนมรุ้งเล็กนี่เคยโอ้ยโดนเข้าไปแล้วครับอีโต้ กระเด็นเลยครับโดนซ้ายเข้าไป อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าชื่อน่ากลัวครับอีโต้ ฉะนั้นพนมรุ้งเล็กวันนี้มีฉายาชื่อเล่นว่าปังตอครับ หมดยกแรก แค่ เกือบแล้วครับ นี่คือแฟนมวยนะครับกลับมาที่ ลานหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ครับชมกันต่อพนมรุ้งเล็กไก่ย่างห้าดาวกับอีโต้อังโกโรนะครับแต่ว่า 27 กุมภาพันธ์นี้นะครับท่านสุวัสดิ์ลิปตาพันลบร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจัดมวยไทยรายการใหญ่นะครับ ศึกราชสีมาสอยิ่งเจริญการช่างที่สนาม เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาครับสนามกีฬา 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมางานนี้สุดยอดของความยิ่งใหญ่ มวยไทยล้วนๆติดตามนะครับ 27 กุมภาพันธ์ ทีนี้โดนหมัดซ้ายกระเด็นไปเลยครับอีโต้ โดนแล้วครับลำตัวมีนะครับจุดเปราะ ต่อยลิ้นปีจ่อยหน้าโดนอีกแล้วครับหมัดซ้าย มีซ้ายทะลวงไส้แต่วันนี้พนมรุ้งเล็กจะเป็นซ้ายทะลวงตับครับ นะครับมวยซ้ายครับนี่เป็นมวยสองแบบนะครับ ก่อนหน้านี้มวยไทยนั้นไม่มีตัวสู้แล้วนะครับ โดนลำตัวแล้วนะครับอีโต้ ชื่อเต็มๆอีโต้อังโกโร่นะครับ เราชกจากอินโด ท้องยังไม่อยู่ครับ ขึ้นบนบ้างครับ จัดเป้าใหญ่ขึ้นมาข้างบน ยกแรกนั้นโดนซ้ายกระเด็นไปแล้ว ลงไปแล้วครับลุกขึ้นกรรมการไม่นับครับ ไม่นับ ดูต่อครับ บอกว่าเป็นลักษณะผลักนะครับเลยเปิดโอกาสให้อีโต้ สี่ยกน็อกไปหนึ่งยก ขา ขัดกันเองนับเลยครับเที่ยวนี้2 3 4 5 6นะครับ7 7 8นับ8 นับแล้วมีน็อกไหมครับ มาใช้ได้นะครับพนมรุ้งเล็กนี่ โด่งดังมาจากมวยไทยแล้วก็มาต่อยสากลอาชีพ เอาแล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับอีโต้ ผ่านไหมครับ อ้าวเป็นลักษณะแม่มองแบบไม่พอใจครับ กรรมการก็ให้โอกาสครับ สายตาไม่เป็นมิตรแล้วนะครับหมดยกทำไมไม่แห่อีกอะ ภาพช้านะครับ ยกที่แล้ว นี่ครับ ปั้งครับ เป็นจังหวะ twin action กับเชือกครับ แยบแล้วใส่เข้าไปด้วยซ้าย ชมต่อนะครับ จบไม่จบครับ4คู่ คู่3น็อกไปแล้วครับคู่4น็อกไม่น็อกครับ ดูนะครับซ้ายของพนมรุ้งเล็ก ที่ซ้ายทั้งแถบ อีโต้โดนแล้วครับ โดนแล้ว เดี๋ยวจะดูครับปังปัง โดนแล้วนะครับ ตาเริ่มเหล่แล้วครับ อีโต้ตาเริ่มเหล่แล้ว โอ้โหหลบเป็นพลวัน ยังครับ ปังเข้าปากแล้วครับเข้าอีกแล้วซ้ายล้วนๆซ้ายทั้งแถบครับพนมรุ้งเล็กข้างล่างโอ้ลงแล้วครับ หัวพาดเชือกเลยครับเที่ยวนี้ไม่นับด้วย กรรมการไม่นับแล้วนะครับ เด็ดเสร็จเด็ดขาดครับซ้ายทะลวงตับ พักชมโฆษณาครับเดี๋ยวกลับมา ชมช็อตเด็ดของพนมรุ้งเล็กนะครับต่อยซ้ายครับเข้าหน้าท้องแล้วจุกเลยนะครับ ดาบหนึ่งครับตรงนี้นะครับ ปั้งขึ้นบนครับเข้ากรามขวา แล้วตามครับเอาด้วยอัปคัดซ้าย ตาเหลแล้วลงล่างเลยครับสุดเลยครับ หมัดสุดท้าย ต่อยไปที่ลำตัวครับด้านขวา ก็ใช้โครงนั่นแหละครับ ส่งอีโต้สุดคาหน้าบ้าน จบแบบเด็ดขาด2คู่เหมือนคู่3ครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เป็นนั้นว่าพนมรุ้งเล็กนะครับ ไก่ย่าง 5 ดาวยิม รายนี้เคยไปชกชิงแชมป์โลกกับทางโกกิคาเมดะ